Star Event
ละครหมอเทวดาครับ
ครับผม
ก็ดูจาก teaser ก็บอกยี่ห้อของอาเปียกพิสารอัครเสนีอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่ว่าจะระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะฮะ
มาครบเลย
แล้วก็ตบจูบนะฮะ
ตบจูบ
ครบ
จริงๆแล้วไม่ชอบด้วยแบบนี้ชอบตบจูบ
เพลินครับ
อ๋อ
สนุกดีครับแล้วก็รับประกันความมันความเข้มข้นของละครเรื่องนี้แน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านต่อมาเลย
เอาละครับคุณแพทย์เลยครับมาจากละครเรื่องอะไรครับบอกทางเอซี่แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเลยครับ
สายลับสะบัดช่อค่ะ
ครับผม
ก็อย่างที่เห็นนะคะ
อ่าแซ่บใช่ไหมแซ่บใช่ไหมฮะ
ก็จะสวยๆหน่อย
สวยๆหน่อยคีบลุกนิดนึง
ใช่ค่ะตอนนั้นยังไม่มีลูกเลยค่ะก็จะสวยกว่านี้หน่อยนึง
ตรงนี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็จะบอกเลยว่าถ้าไม่ดูนี่คือพลาดมากนะคะพลาดมาก
ก็คือเล่นกับคุณฝนเลยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของฝนก็สายลับสะบัดช่อเหมือนกันกับแพทค่ะในเรื่องก็จะสวยน้อยกว่าแพทเพราะเขาเป็นคุณแม่แล้วต้องยอม
โอ้ต้องยอมต้องยอม
สวยคนละแบบแล้วกัน
ใช่ค่ะแต่ว่ารับรองว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนค่ะเพราะว่ามีทั้งแบบสืบสวนเรื่องฆาตกรรมด้วยนะคะแล้วก็ได้รับเสียงหัวเราะแน่นอนดูเรื่องนี้ของอาเปียกเช่นกันค่ะ
ครับผมก็พวกเรามาจากละครเรื่องรักกันพัลวันนะครับผม ก็มีผมมีไอซ์มีพี่น้ำชา มีพี่เดี่ยวสุริยนต์นะครับผมก็เป็นละคร romantic comedy ครับผมซึ่งในละครเรื่องนี้นะครับผมจุดเด่นเนี่ยนะฮะอยู่ที่ location ที่แต่ละที่เราไปถ่ายนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีเฉพาะพวกเรานะครับมีสัตว์หลายประเภทมากนะที่เราเข้าฉากด้วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละที่ที่เราไปเนี่ย คนจะคิดไม่ถึงว่ามีที่อยู่แบบนี้ที่ไทยด้วย
พูดซะอยากรู้
ใช่
ผมรู้เลยว่าเป็นสวนสัตว์แน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สวนสัตว์อย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
เราลงไปถ่ายถึงใต้น้ำกันเลย
ไปในน้ำเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมคือเราไปเรียนดำน้ำกันเพื่อการนี้เลยครับ
โอ้โห
แล้วก็
นักแสดง
ถ้าใครอยากรู้ว่ามันพลวันแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่ามันพลวันสมชื่อก็ต้องติดตามในรักกันพลวันทางช่องสามครับผม
ยุ่งลุงไม่ว่างนะครับก็จะมีน้องรถบัสน้องมิวแล้วก็ น้องน้องบัวนะครับก็ คิดเลยครับผม
สนุกฮะเตรียมเตรียมรอฟังเรื่องฮะ
ก็เป็นเรื่องแบบ romantic comedy น่ารักน่ารักอะครับเป็นเรื่องของพ่อที่เขายุ่งส่วนเราก็ไม่ค่อยว่างแล้วต้องมาเลี้ยงหลานแล้วมาพบรักกับนางเอกที่เป็นเป็นเหมือนกับนัสซอรี่ใช่ไหมเป็นคนเป็นคนเป็น
พี่เลี้ยงอย่างนี้เหรอคะ
อะไรนะฮะ
เป็นเหมือนพี่เลี้ยงใช่ไหม
เป็นพี่เลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยแล้วเราก็รักกันเป็นเรื่องน่ารักเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นความน่ารักของ ลุงหลานพ่อลูกแล้วก็คู่พระนางนะครับ
เสน่ห์รักนางซิ่งว่าไงครับ
ครับผม
นางซินค่ะ
ก่อนอื่นขอฝากกามเทพจำแลงนะ on air อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
อย่าทำเสียเรื่องอะไร
โอเคขอโทษ
นางซินมีใครเล่นอะไรเป็นยังไง
เสน่ห์รักเสน่ห์รักนางเสน่ห์ เสน่ห์รักนางซินครับผมก็ ขอพูดนะฮะก็ ประกอบด้วยอเล็กนะครับน้องพรีมน้องไมค์จริงๆมีพีทพัชระอีกคนนะครับผมแล้วก็มีน้องลีน่าแล้วก็น้องพลครับผมก็เป็นเรื่องราวของ กลุ่มสามสาวครับผมที่ ที่เป็น เด็กสาวที่ตั้งใจทำงานเพื่อตามความฝันของตัวเอง ทำรองเท้าอะไรอย่างนี้ครับก็เลยเป็นเป็นเป็นชื่อเรื่องเสน่ห์รักนางสิน แล้วไงต่อ
อ้าวพี่เล็กมาให้ให้น้องพิมช่วยไหม
ครับผมแล้วก็มาเจอครับถึงแล้วต่อแล้วฮะแล้วก็มาเจอกับอีกสามหนุ่มที่เป็นแบบ ผู้ชายรูปหล่อทั้งสามคนครับผมแล้วก็รวย ครับแล้วก็มันก็จะมีอุปสรรคอะไรต่างๆนานาที่ที่ทำให้ สามสาวเนี่ยได้ได้พบกับความฝันที่แท้จริงของตัวเองแล้วก็ ลงท้ายจะเป็นไงต้องดูครับผมเร็วๆนี้แล้วครับผมเสน่ห์รักนางสิงห์
ได้ครับก็คือชื่อเรื่องก็บอกนะครับว่าเล่ลับสลับร่างนะครับเป็นการสลับร่างนะครับผมของ ดาราสาวนะฮะแบบว่าแถวหน้าของเอเชียนั่นคือคุณเพตรานะครับผมต้องมาอยู่ในร่างของผู้หมวดมือเหล็กอย่างคุณรามินนะครับแล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นการแก้ไขปัญหานะเฉพาะหน้าของ สองคนนี้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงโดยมี ผู้ช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องต่อจะเป็นคนที่อยู่รอบๆข้างคอยมาช่วยเหลือตลอดเวลานะครับ
ผมเนี่ย
ระเริงไฟเกี่ยวกับอะไรคะพี่เคน
ครับก็เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเป็นเรื่องของการแก้แค้นที่กลับมาแก้แค้นคุณนุ่นวรนุช
ครับผม
ครับก็
แต่ละคนนี่แต่ละคนมีใครบ้างเล่นอะไรบ้างให้พี่เคนแนะนำหน่อยครับ
ได้ครับ คุณนุ่นนะครับคุณนุ่นยาดาผมชาคริตนะครับอันนี้น้องไอซ์เป็นน้องสาวของคุณนุ่นในเรื่องนะครับเขมิกา พี่อั๋น ครับผมทัศนะครับ
ค่ะชยานีค่ะเป็นน้องสาวบุญธรรมของพี่เคนค่ะ
ไตรพจน์ครับเป็นน้องพี่นุ่นครับ
อ่า
เป็นในส่วนของ
เรื่องนี้มันมีความเข้มข้นยังไงที่เราเนี่ยต้องติดตามกันครับพี่เคนครับ
ครับมันก็เป็นดราม่าที่ค่อนข้าง หนักแล้วก็เข้มข้นแล้วก็มีครบทุกรสแล้วก็ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า ผม ได้เล่นกับนุ่นเพราะว่าผมไม่เคยเล่นกับนุ่นมาก่อนแล้วก็แล้วก็เป็นการทำงานที่ก็ ผมชอบก็ถือว่าเรารับส่งกันดี
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าละครเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรทชอชิงไม่ใช่เรททอทหาร ไม่ใช่เรทนอนหนูนะคะแต่เป็นเรทชอช้างค่ะ
อะไรคะ
อะไรครับ
ชราค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องชราดูเท่านั้นไม่งั้นหัวใจวายแน่
ไม่ชราละมั้งรู้สึกว่ามันแบบเชี่ยวมาก
มันใช่ค่ะ
เชี่ยวมาก
เชี่ยวชาญเรื่องนี้
ต้อง
เขาเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วย
อ่ะใช่
ผมเล่นด้วยไงฮะผมเลยรู้ไงว่าพี่เชี่ยวมากเป็นผู้หญิงที่เชี่ยวมากสับขาหลอกเป็นว่าเล่นโอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้ขอทีเด็ดของเรื่องนี้หน่อยค่ะพี่เจน
ต้องบอกว่าเข้มข้นทุกซีนนะคะคือจริงๆที่ teaser เห็นเนี่ยเจนนี่ว่ามันเป็นแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้อยมากอะค่ะในเรื่องนี้คือพลาดไม่ได้สักฉากเลยจริงๆ
และแต่ละคนเนี่ย มีใครบ้างเล่นเป็นอะไรบ้างครับ
คุณหลุยนะคะ
ครับผมก็เล่นเป็นเทพพันธ์ครับ ก็เล่นเป็นสามีของเจนนี่ครับครับผม ขอโทษนะครับ ขอพูดใหม่ครับหนึ่งในสามีครับ
หนึ่งในสามี
หนึ่งในสามีสามีเก่าก็ได้เอาคุณป้องแล้วฮะ
เล่นเป็นเลิกนะครับ ก็ หล่อมากเรื่องนี้เขาแยก
ได้สอง
เป็นสามีเป็นสามีคนนี้ฮะแล้วก็คนนี้ด้วย
เฮ้ย
ก็งงหมดครับเป็นเรื่องดราม่าคือ
สุดยอด
แซ่บแน่นอนแล้วก็มีเรื่องของสอนแบบการใช้ชีวิตของครอบครัวความรักอะไรด้วย
ครับผม
แล้วพี่พี่ไปเล่นเป็นอะไรคะพี่เป๊ก
พี่เป็นคนที่ทำให้เขาคิดได้ นี่เป็นแกนของเรื่อง
พี่เป็นคนดีเหรอคะ
เอาเดี๋ยวพี่เป็นคนดีพี่เล่นทั้งสองบทบาทสิครับแต่ว่าเรื่องนี้ต้องให้คนดีที่สุดในเรื่องได้เชิญชวนเลยดีกว่าเรื่องเพลิงบุญครับเบลล่า
ก็ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องเพลิงบุญเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการแย่งผู้ชายแค่คนเดียว ต้องบอกอย่างนี้เลย แต่มีผู้ชายหลายคนอ๋อไม่ใช่คือจะสอนหลายๆแง่คิดนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเรื่องของทั้งการให้อภัยหรือว่าการรู้จักผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเวอร์ชันนี้พิมพ์ไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะคะพิมพ์มีตอบโต้แล้วค่ะ
ไม่ธรรมดา เพลิงบุญนะคะจะต้องร้อนฉ่าแน่ๆ
ใช่ครับนี่เรื่องเพลิงบุญนะครับรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะครับแต่ก็ให้แง่คิดแน่นอนตอนสุดท้ายทุกคนต้องแบบอึ้งแน่นอน
สายธารหัวใจนะครับผม
ให้เจมแนะนำดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครบ้างเล่นอะไรกันบ้างในเรื่อง
ผมรับบทเป็นคุณดารางครับแล้วก็มีมิ้นท์ชลิดาที่รับบทเป็น สิริกัญญา
เดี๋ยวนะ
สิริกัญญาครับแล้วก็คณิสาเป็นคุณหญิงปัทวีนะครับพิมพลิมาเป็นละมุนแล้วก็อเล็กซ์เรนเดลเล่นเป็นครูสวัสดิ์ครับละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ อันนี้เข้มข้นรุ่นใหญ่เข้มข้นรุ่นเล็กครับผม จะเป็นดราม่าเรื่องของ หนี้บุญคุณแล้วก็ความรักที่ค่อนข้างสับสนในตัวเองครับผม
สับสนนี่จะเป็นสับสนทางไหนคะ
หมายความว่าจะรักใครหรือว่า ระหว่างหนี้บุญคุณกับรักเราจะต้องเลือกอันไหนมากกว่ากันครับผม
ใช่
อยากรู้จังเลยแล้วใครมาติดหนี้บุญคุณอะไรกันนะครับ
ติดกันเยอะเลยครับเรื่องนี้
ติดกันเยอะเลยเหรอครับ
ติดกันเยอะเลยไปหมด
ต้องไปรอดูครับมันเป็นละครที่ชื่อเรื่องค่อนข้างน่ารักครับแต่จริงๆเบื้องหลังหรือว่าในละครค่อนข้างเข้มข้นมากครับฝากด้วยครับสายธารหัวใจครับผมขอบคุณครับ
ชมกันนะคะ
ครับผมนี่คือสายธารหัวใจนะครับอีกหนึ่งดราม่าที่น่าสนใจน่าติดตามนะฮะเจมส์มากับมือครับผมหนึ่งเรื่องลิขิตนะฮะเมื่อกี้ภาพเห็นแล้วแบบ
อีก สวยเนอะ
รู้สึกว่าถ่ายต่างประเทศประมาณครึ่งเรื่องนี่จริงไหมครับยาย่า
คือทั้งย่าแล้วก็พี่ณเดชน์แล้วก็ทีมงานทุกคนเพิ่งบินกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์กันค่ะ
โอ้โหงานนี้เลย
เมื่อวานเลยแล้วก็มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
confirm ว่าภาพสวยแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่แบบว่าภาพองค์ประกอบนะคะใน teaser แต่ว่ารับประกันได้เลยค่ะว่าเรื่องนี้ทุกอย่างสวยงามมากเป็นเรื่องที่หนูอ่านบทแล้วหนูไม่สามารถวางได้ค่ะ
โอ้โห คือพูดอย่างนี้ก็น่าดูมากแล้ว
ใช่ค่ะถ้ามันออกมาเป็นภาพหนูรับประกันได้เลยค่ะว่าคนดูจะต้องดูแล้วติดแน่นอน
เป็นจะได้พ่อง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรนะเลยเหรอคะ
ครับสื่อออกเยอะแยะเป็นในพ่องเลยเหรอ
ผมจะถามว่าสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ได้ชมแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้
โอ้กับเมือง
เป็นภาษาเหนือ
ภาษาเหนือตกใจ
ดีนะการเป็นคนเหนือ
รากนคราเนี่ยคือคือต้องพูดกันทุกคนเป็นภาษาเหนือครับผม
ทุกคนเลยฮะนักแสดงทุกคนเลยฮะ
ทุกคนครับก็ถือว่าค่อนข้างยากนะสำหรับนักแสดงแต่ว่าด้วยฝีมือของแต่ละคนแล้วครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
มีใครพูดภาษาเหนือเป็นอยู่แล้วบ้างไหมคะ
มีใครเป็นคนเหนือไหม
มี
อู้ได้
คนเดียวเลย
มีหมากคนเดียวเลยงั้นหมากก็ต้องคอยสอนทุกคนด้วยถูกไหมคะในเรื่องนี้
สอนตัวเองจะไม่รอดเลย ไม่เราเล่นก็คือก็มีบ้างมีบ้างนะครับก็ปรึกษากันในกองครับผมก็ ตอนถ่ายทำเนี่ยก็จะมีคุณครูที่พูดภาษาเหนือมาให้แล้วอัดเสียงมาให้ทุกคนได้แบบพูดตามครับ
แต่แต้วไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วเหมือนกินวุ้นแปลภาษาไป คนอะไรพูดได้ทุกภาษาขนาดนั้น
หลายภาษา
ภาษาเหนืออู้ได้ไหม
ไม่ใช่โดเรมอนไม่ใช่โดเรมอนค่ะ
ไม่ใช่โดเรมอนไม่ใช่โดเรมอน
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ฟังกันก็ช่วยช่วยกันหมากก็ช่วยเยอะค่ะ
มีความมีความบางทีหลุดหลุดเป็นภาษาอีสานมาบ้างไหมคะจากเรื่องที่แล้ว
โชคดีเราไม่ได้ถ่ายแบบเวลาเดียวกันก็ไม่ไม่มีหลุดค่ะ
แล้วเรื่องราว เป็นไงบ้างมิวครับ
ยากมากค่ะมิวก็ต้องแบบคอยให้ <laughs> ไม่หมากของเราเสียงดังค่ะ <laughs> ก็ต้องคอยให้หมากให้พี่แต้วแล้วก็มีครูอะค่ะจะปรึกษามากเป็นพิเศษค่ะ
ถ้าใครได้ดูตั้งแต่แรกแล้วก็หวังให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่แรกนะครับก็จะเชื่อว่า ลืมหายใจแน่นอนเพราะแต่ละตอนเนี่ยคือแบบเข้มข้นมากๆครับทั้งเรื่องความรักของพี่น้องความรักของหนุ่มสาวแล้วก็ความรักของชาติบ้านเมืองซึ่งแตกต่างกันออกไปแสดงออกแตกต่างกันออกไปยังไงก็ฝากติดตามชมละครเรื่องรากนคราด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นที่เดินออกมา ถือโทรศัพท์คือเพิ่งวางสายจากพี่ออฟไปครับผมบอกว่าถ้าผมรับรับปากเลยว่าถ้าถ้าอะไรวะนิว
เอาเดี๋ยวดิเอาเราคุยโทรศัพท์มาเป็นคนคุยไม่ใช่หรอ
ถ้าไม่สนุกไม่ประทับใจเนี่ย โทษโทษคุณพงษ์พัฒน์ครับผม
แต่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะเขาคือ
รับประกันแล้วนะคะ
แอคอาร์ตครับผม
บ่วงบรรจถรณ์ครับ
ว่าพรื้หนองเศร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราขิงกลับเป็นภาษาใต้เลยเหรอ
เป็นภาคใต้
เห็นมาเขาพูดเหนือผมอยากพูดใต้แต่ว่าละครผมไม่ได้เกี่ยวกับใต้ครับ
ครับผม
ครับก็ ผมเรื่องบ่วงบรรจถรณ์ครับก็เป็นละครพีเรียดนะครับแล้วก็มีเรื่องของเอ่อ การข้ามภพข้ามชาติมาเจอกันครับเพราะว่าบ่วงบรรจถรณ์เนี่ยจริงๆแล้วคำว่าบ่วงเนี่ยเป็นเหมือนบ่วงที่ผูกกันไว้ครับบรรจถรณ์เนี่ยจะเกี่ยวกับเตียงครับที่ถูกผูกกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนครับใช่ครับในเรื่องผมรับบทเป็นเหลาเปิงครับก็เป็นละครที่ มีคิวบู๊ค่อนข้างเยอะมากครับ แล้วก็มีเรื่องของดราม่าแล้วก็ มีนักแสดงคุณภาพหลายคนนะครับทั้งน้องใหม่ดาวิกานะครับที่ได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในละครนะครับแล้วก็มีปรางด้วยนะครับปรางเล่นเป็นน้องสาวในเรื่องครับแล้วก็มีอโปด้วยครับอโปรับบทเป็นซานแตงนะครับหล่อมากครับในเรื่องแล้วบู๊เก่งมากด้วยฮะ
ฝากละครหน่อยดีกว่า
ให้ให้ใหม่ครับให้ใหม่ได้ฝากละครหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะก็ ก็ขอฝากบ่วงบรรจถรณ์ด้วยนะคะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราทุกคนตั้งใจกันมากแล้วก็เป็นเอ่อค่ะขอฝากด้วยค่ะ
เดี๋ยว ครับ
ครับขอเสริมนิดนึง
มีอะไรเสริมไหมครับ
เป็นละครที่พวกเรา ตั้งใจกันถ่ายทำมากๆครับก็มีทั้งคิวบูแล้วเราก็มีทั้งเรื่องของการแต่งตัวที่อลังการมากๆฉากแต่ละฉากนี่คือแบบกว่าจะผ่านไปได้ก็ยากมากๆครับก็อยากฝากทุกคนนะครับอย่าลืมบ่วงบรรจถรณ์ด้วยครับ
บ่วงบรรจถรณ์ครับผม ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
พี่รอนานพี่จะหลับอยู่แล้ว
โอ้รอนานรอนาน
เงินปากผีก็เป็นเรื่องของเงินที่อยู่ในปากผี
ครับ
แล้วมีคนไปเอา
ครับ
เป็นเรื่องราวของคำสาปของคนคนหนึ่งที่ลุ่มหลงในเรื่องของไสยศาสตร์ยอมตายเพื่อที่จะฝึกวิชาขั้นสุดยอด ยาวนะจะฟังไหม
เอาย่อๆก็พอค่ะ
เอา
เอาย่อๆก็พอ
แล้วตอนนี้เขายอมเขายอมเสียสละเพราะเขาลุ่มหลง ในมนต์ดำต่างๆโดยที่ไม่คิดถึงข้างหลังข้างๆนี่คือครอบครัวของเราทั้งหมดแต่ว่าเราลืมพวกเขาไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็สุดท้ายมี การเอาเงินออกมาจากปากซึ่ง สยองมากแล้วก็
เมื่อกี้จะเห็นที่ภาพคือแบบนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ผู้กำกับก็ซาดิส คนนักแสดงทุกคนก็ซาดิส รับรอง
ขอยกพี่จอยไว้คนนึงแล้วกันพี่จอยคงไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
คุณจะบอกให้ว่าเรื่องนี้จอยซาดิสมากครับผม
กลายเป็นงั้นไปเหรอคะ
คุณช่วยอธิบายได้เลยได้ไหมฮะ
พี่จอยมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับพี่ป๋อบอกว่าพี่จอยซาดิสมากเรื่องนี้จริงเหรอครับ
ก็ คือจริงๆเล่นเป็นคู่ปรับของเขาค่ะเราก็จะเป็นเป็นคนที่โลภอยากจะได้สมบัติเขาก็จะเล่นของอะไรคือจะเห็นว่าละครเราผีเยอะมากจริงๆค่ะ
ครับผม
เราจะมีความน่ากลัวหลอนๆแต่ว่ามี part ดราม่าระหว่างพ่อลูกอะไรแบบนี้ด้วยครบรสค่ะ
ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเงินปากผีตอนถ่ายทำไม่เจอผีจริงใช่ไหมฮะ
ไม่เจอพวกเราเป็นคนดีค่ะคนดีผีคุ้มค่ะ